ครับก็ขอสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้นำเอา เลขวิ่ง2ตัวบนล่างนะครับ2ตัวบนล่างนะครับสถิติก็เดินดีมาก็ยืดยาวนะครับก็รู้สึกว่าใช้ได้นะครับท่านที่ชอบ วิ่งหรือไม่ก็หาตัวเลข ที่ท่านมั่นใจเขามาจับคู่เนาะ ก็น่าจะมีโอกาสเข้านะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสถิติของเราก็ เดินมาก็รู้สึกว่าจะ20กว่างวด30งวดแล้วนะจำไม่ได้นะครับก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมคำเตือนนะครับ สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้ท่านสมาชิกและท่านที่ติดตามช่องของเราก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสูตรและวิ่งของเรานะครับ2ตัวมาตัวนะครับก็ยัง เดินดีมาตลอดนะครับ ก็มาดูกันเนาะ สูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับงวดที่แล้วก็ให้9กัน1ก็เข้ามาที่เลข9นะครับ สถิติของเราก็เดินดีนะครับก็นี่ก็5กับ7ก็เข้ามาที่70นะครับ4กับ1นะครับ4กับ1เข้ามา19นะครับ9กับ0นะครับ9กับ0เข้ามาที่95นะครับ แล้วก็6กับ7นะครับ6กับ7เข้ามาที่7นะครับ7บน7ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาได้8กับ9ก็มาที่9ล่างนะครับ อันนี้ได้4กับ0ผิดนะครับงวดนี้ผิดนะครับมีผิดอยู่1งวดนะครับ แล้วก็ ต่อมาครับ9กับ4นะครับ9กับ4ก็มา9นะครับแล้วก็มา4นะครับ แล้วก็3กับ0นะครับก็มา0บน0ล่างนะครับ อันนี้ก็1กับ6นะครับ1กับ6ก็มา5 6นะครับ อันนี้8กับ7นะครับ8กับ7เข้ามา2 7 2ล่าง1 8นะครับ7กับ8เข้ามานะครับ อันนี้ก็3กับ9เข้ามาที่9นะครับ อันนี้0กับ5เข้ามาที่5นะครับ อันนี้3กับ6เข้ามาที่เลข6นะครับ ก็สถิติเดินดีนะครับก็ยังไม่ทันหลุดนะครับก็ ท่านสมาชิกลองนับดูนะครับผมก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยนะ ยังไม่พลาดนะครับเดินยาวนะครับ เดินดีนะครับ ก็ เดินดูนะครับ ก็ยังไม่พลาดนะครับสถิติเดินดีมากนะครับ ครับงวดนี้ได้8กับ7นะตามธรรมดามัน8กับ8นะครับแต่ผมลดแต้มลงมาเป็น8กับ7หรือ8กับ9หรือเปล่าเนาะ วิธีคำนวณนะครับวิธีคำนวณก็ผมก็คำนวณออกมาก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ทำให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับวิธีคำนวณนะครับ คำนวณของเราก็ ครับ คำนวณของเราก็ทำง่ายๆนะครับ เลขที่ออกมานะครับ0 6 8ล่าง36นะครับ6เรานับนะ6เรานับต่อเป็น7นะครับ8นับต่อเป็น9นะครับ8นับต่อเป็น9นะครับ6นับต่อเป็น7นะครับเราได้7กับ9นะครับ7กับ9เป็นเลขวิ่ง2ตัวมาตัวนะครับ เลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือ159ล่าง92นะครับเราเข้าที่เลข9นะครับ เราเข้าที่เลข9ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เหมือนเดิมนะครับ9แล้วก็ได้เป็น0นะครับ2ก็เป็น3นะครับ เลขที่ออกมานะครับ ก็308ล่าง30นะครับงวดที่แล้วก่อนๆนู้นนะครับ เราเข้าที่3แล้วเข้าที่0นะครับ แล้วก็ต่อมางวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมาก็308ล่าง30แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ8ก็เป็น9นะครับ0ก็เป็น1นะครับ เราได้9กับ1นะครับเลขที่ออกมานะครับ597ล่าง57นะครับ เราเข้าที่เลข9นะครับ เรามาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็597ล่าง57ก็รู้สึกว่าจะยังไงเนาะอันนี้ก็ได้8เนาะ นับต่อก็ได้8 7ตัวนี้ก็ได้8จะเอาไงดีนะครับ8กับ7หรือจะ8กับ9ดีครับ ก็ให้ท่านสมาชิกได้อาจไปเป็นแนวทางนะครับ รู้สึกว่าได้เลขตัวเดียวเนี่ยผมก็ลำบากใจเนาะ หรือ8จะมาจริงๆนะ ให้ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแนะแนวเป็นตัวเลขที่ ท่านที่ชอบเป็นเล่น ลงทุนเยอะๆเนาะ ก็ น่าจะไปเป็นแนวทางได้นะครับ สถิติก็เดินมาดีนะครับ ก็หลายงวดผ่านนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ หลายงวดมากเลยนะเนาะ แต่รู้สึกว่านับดูก็ ผมจะลองนับดูนะครับ นับดูก็1นะครับ2 3 4 5 6ผิด1นะครับ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะครับ19ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะครับ19นะครับ19ก็20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30ก็31นะครับ วันนี้เป็นงวดที่32นะครับงวดที่32นะครับ รู้สึกว่าเดินดีนะครับผิด1งวดนะครับ32งวดก็ ผิด1งวดนะครับ ก็น่าติดตามนะครับเป็นเลขวิ่งนะครับหรือท่านใน มีตัวเลขดีๆนะครับจับมา คู่กันเลยนะครับ ก็มี8นะ8กับ8ไม่รู้จะเอานะ8 7หรือจะเป็น9เนาะ ให้ท่านสมาชิกได้เอาไป คิดแล้วก็พิจารณาดูเองนะ ผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจคือ8แล้วก็ ด้านนี้น่าจะเป็น9มากกว่านะครับ8กับ9หรือ8กับ7นะครับ ก็ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็ แนะแนวนะให้ท่านสมาชิกเอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับครับขอบคุณมากนะครับ